เป็นอีกคู่ที่เปิดตัวกันไปก่อนหน้านี้อย่างหวานหยดเลยสำหรับคู่ของแน็กชาลีกับเก๋ไก๋สไลเดอร์และตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของใครหลายคนไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ 25 สิงหาคมแน็กชาลีกับเก๋ไก๋สไลเดอร์และน้องอาเธอร์ได้ออกมาไลฟ์ขายของสารพัดอย่างและมีคนดูไลฟ์นี้กว่า 50,000 คนเลยค่ะเป็นอีกคู่ที่เปิดตัวกันไปก่อนหน้านี้อย่างหวานหยดเลยสำหรับคู่ของแน็กชาลีกับเก๋ไก๋สไลเดอร์และตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของใครหลายคนไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ 25 สิงหาคมแน็กชาลีกับเก๋ไก๋สไลเดอร์และน้องอาเธอร์ได้ออกมาไลฟ์ขายของสารพัดอย่างและมีคนดูไลฟ์นี้กว่า 50,000 คนเลยค่ะ